สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับบ่าวอีสานพาเลาะครับผม ออกหมายครับ วันนี้ไม่ค่อยมีลมครับ ก็สภาพหมายครับ วันนี้ เราจะตีหน้าหมายตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลื่อนไปฝั่งนู้นครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ จะลุยน้ำไปเลยครับฝั่งนี้ ลองดูสภาพหมายครับผม นี่ครับกว้างครับ หมายรกด้วย ป่าผักบุ้ง นี่ครับ ก็หมายเดิมๆครับ ที่เคยมาตีบ่อยๆนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ หมายหน้าหมาย ก็หมายสวยครับ แต่ปลาค่อนข้างจะเคี่ยว เคี่ยวมากครับ โอเคครับนะนะฝากติดตามด้วยครับบ่าวอีสานพาเลาะครับ ทางเพจหรือว่า ทางช่อง YouTube ก็ได้ครับผม มารู้เลยครับว่าวันนี้จะมีแต้มกลับบ้านหรือเปล่า หรือว่าจะมีคลิปให้นายน้าชมหรือเปล่าวันนี้ งั้นเรามาลุยเลยครับผม ไปเลยครับ โอ้ยเสียดาย ตอนถ่ายไม่กัด มากัดตอนไม่ได้ถ่าย เสียดายมากเลย ไม่รู้จะเป็นคลิปได้หรือเปล่าเนี่ย gripper อยู่ไหน นี่ครับนานาครับ กบยางมัตสยาครับผม ไม่เห็นตอนกัดนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายครับ ก็เลย ตอนถ่ายแล้วมันไม่กัด ก็เลยกัดแล้วก็เลย มาถ่ายให้ดูครับผม ก็ไซส์ประมาณนี้ครับ สามขีดครับผม อย่าลืมติดตามนะครับบ่าวอีสานพาเลาะครับผม กัดกบยางมัตยาครับนี่ครับ เต็มปากครับ โอเคครับนานาครับ ฝากติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายก่อนครับ นี่ครับสภาพหมายก็ประมาณนี้ครับ ป่าผักบุ้งครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าผักบุ้งเหมือนกันรกมากครับ ก็ประมาณนี้ครับ หมายสภาพหมาย ฝั่งนู้นก็จะโล่งๆหน่อยครับ เดี๋ยวไปยืนที่สูงๆครับผม นี่ครับสภาพหมายครับ ประมาณนี้ครับฝากติดตามด้วยครับผมบ่าวอีสานพาเลาะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอเคครับนานาครับกลับแล้วครับผม ได้ปลาตัวเดียวครับตอนถ่ายไม่กัดครับ แต่พอไม่ถ่ายกัดเลยครับนี่ครับปลาครับ หนึ่งแต้มครับผม ก็ไซส์สวยๆครับ โอเคครับนะนะฝากติดตามด้วยครับ บ่าวอีสานพาเลาะครับผม ก็สภาพหมายครับ กลับแล้วครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ แล้วก็ดูว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนต่อครับผม โอเคครับนะนะก็ฝากติดตามด้วยครับ บ่าวอีสานพาเลาะครับผม กับปลาช่อนหมายป่าผักบุ้งครับ นี่ครับ สวัสดีครับ